ขออนุญาตครับ ขออนุญาตขึ้นไลฟ์สดด่วนนิดนึงนะครับก็พอดีเพิ่งจะประสบกับตัวเองเมื่อสักครู่นี้เองนะครับแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยมีการแอบอ้างนะครับแล้วผมได้ตรวจสอบไปทางโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับในทางภาคอีสานนะครับ ได้มีการโทรมานะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรหลอกลวงแอบอ้างว่าได้มีการ ส่งผู้ป่วยนะครับด้วยเคสอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับชื่อนามสกุลนี่ตรงกันเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลขบัตรเขาจะหลอกถามนะฮะตะกี้ผมก็ไม่แน่ใจผมก็บอกผมไม่รู้ว่าเลขบัตรอะไรนะครับเพราะฉะนั้น แล้วก็เบอร์โทรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องระวังนะครับ ว่าตอนนี้แก๊งมิจฉาชีพหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเริ่ม อาละวาดอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้แน่ใจนะครับว่า จะพัวพันมาเกี่ยวกับเรื่องไอ้40 ล้านอะไรหรือเปล่าที่ว่า มีการพูดในกลางสภาโทรมาเพื่อไม่ให้ดำเนินการอะไรเรื่องพวกนี้เดือนละ40 ล้านหรือเปล่าทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเหิมเกริมเข้าไปใหญ่ นะครับก็ฝากนะครับประชาสัมพันธ์ FC ที่ติดตามจ่าเตี้ยนะครับ ว่า ปัจจุบันนี้มีการแอบอ้างนะครับทางโรงพยาบาลแห่งนั้นนะครับทางภาคอีสานนะครับที่ผมได้โทรไปสอบถามเมื่อสักครู่นะครับได้แจ้งว่ามีการแอบอ้างมาเป็นระยะเวลาเกือบเดือนแล้วนะครับสร้างความเสียหายกับหน่วยงานของรัฐนะครับเขาตรวจสอบแล้วไม่พบเคสดังกล่าวคือเอาง่ายๆครับเป็นการโกหกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแต่ฐานการโกหกเนี่ยไม่รู้มาจากไหนนะครับก็ลองช่วยๆกันต้องระมัดระวังเหมือนเคสเมื่อเช้าที่ คนในหมู่บ้านผมก็โดนเอารูปภาพไปเอาไปแอบอ้างนะครับเพราะเดี๋ยวผมเองเนี่ยผมก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้เขาแจ้งชื่อ คือฟังชื่อแล้วก็ยังงงๆอยู่นะแต่อ้างเป็นหัวหน้าพยาบาลเคสวันนั้นอันนี้ผมก็เลยงงส่งถามว่ามูลนิธิส่งหรือผู้ปกครองส่งถือบัตรประจำอะไรสำเนาบัตรมาแล้ว เลยงงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องไปการแจ้งความดำเนินคดีนะครับให้สภ.ท่าเรือเพราะว่าผมรับโทรศัพท์ที่นี่ นะครับก็ดำเนินการเฉยๆนะครับ แจ้งลงบันทึกประจำวันไว้ส่วนถ้าดำเนินการตามได้หรือไม่ได้เพราะว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามานะครับ และผมเชื่อว่าการโทรเข้ามาเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ประชาชนควรที่จะ ปกป้องสิทธิ์นะครับคือบันทึกเสียงเก็บไว้ใครจะว่ายังไงทำไมแอบบันทึกส่งบันทึกเสียง ท้ายที่สุดมันใช้ปกป้องตัวเราครับใครจะมองไงเรื่องของเขานะครับผมเองผม เมื่อสักครู่ผมก็บันทึกเสียงเก็บไว้นะครับไว้เป็นหลักฐาน ว่าโทรมาชื่ออะไรนะคือผมเองผมก็หลอกถามแหละมึงหลอกถามกูมากูก็หลอกถามมึงกลับอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็อึกอักอักครับทั้งสองคนทั้งผู้หญิงผู้ชาย